จุลินทรีย์จาวมะพร้าวทำง่ายๆมีขั้นตอนการทำไม่ยุ่งยากทำยังไงวันนี้ผมจะพาไปทำครับ สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับวันนี้เองก็เอาเคล็ดลับดีๆมาฝากกันนะครับสำหรับคนที่อาจจะมีในเรื่องของการทำ อาชีพที่เรียกว่า คั้นน้ำมะพร้าวนะครับหรือ ในครัวเรือนอาจจะทำขนมไทยขายแล้วมีในเรื่องของมะพร้าวเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับเพราะว่าที่ของผมเนี่ย ทำขนมไทยขายนะครับมันก็จะมีน้ำที่ได้จากผลมะพร้าวเนี่ยจำนวนมากนะครับ ผมก็เลยลองเอาน้ำมะพร้าวนะครับบวกมะพร้าวที่ มีการงอกมานะครับแล้วเราก็เลยลองเอามาทำเป็น น้ำหมักจุลินทรีย์ดูว่าการที่เราเอาไปหมักไว้เฉยๆนะครับโดยที่ไม่ใส่อะไรเลยเนี่ย มันจะมีจุลินทรีย์ที่เรียกว่าชนิดดีเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับก็พบว่า3วันเท่านั้นนะครับที่เราเอาน้ำหมัก ที่ได้จากน้ำมะพร้าวเนี่ยเอาไปหมักกับจาวมะพร้าวนะครับที่เราไม่ได้เอาไปทิ้งนะเราก็ทำการ ขยำให้มันแตกนะครับแล้วเราก็เอาไปหมักใส่กับน้ำมะพร้าวที่เราผ่าออกจากลูกมะพร้าวที่เราเอาไปทำขนมเนี่ย เราก็ไปหมักไว้นะครับโดย การหมักของผมเนี่ย จะไม่ได้กำหนดปริมาณนะครับก็คือมีจาวมะพร้าวเท่าไหร่เนี่ยเราก็ใส่รวมไปกับน้ำมะพร้าวที่เราผ่าในครั้งนั้นเช่นผมทำทีละประมาณ20ลูกนะครับผมก็ผ่าเอาน้ำมะพร้าว20ลูกแล้วอาจจะมีจาวมะพร้าวประมาณสัก10ลูกอะไรแบบนี้นะครับเพราะว่ามันปนมากับมะพร้าวดีที่เราเอามาทำขนมนะครับ แล้วเราก็เอาไปหมักในถังโดยที่เราไม่ได้ปิดฝาถังนะครับเพื่อที่จะเปิดแล้วก็จะดูในเรื่องของการเดินของจุลินทรีย์ดังนั้น การหมักของผมต้องบอกตั้งแต่เริ่มต้นว่าไม่ได้กำหนดปริมาณที่ แน่นอนนะครับเราสามารถปรับใช้ตามที่เรามีวัตถุดิบได้เลยคราวนี้ การที่เรา หมักน้ำมะพร้าวนะครับแล้วก็มี จาวมะพร้าวใส่เข้าไปด้วยเนี่ยมันดียังไงนะครับต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าน้ำมะพร้าวเนี่ยมันมี ธาตุอาหารหลายอย่างนะครับแล้วก็มีฮอร์โมนตัวที่เรียกว่าตัวดีๆเนี่ยหลายตัวอยู่ในน้ำมะพร้าวดังนั้นเวลาเรามาหมักนะครับ เราจะได้จุลินทรีย์ดีนะครับแล้วก็ในเรื่องของฮอร์โมนที่ดี พอเราหมักเสร็จแล้วเราเอาไปผสมน้ำแล้วเราเอาไปรด ต้นไม้ของเรานะครับมันจะทำให้ดินของเราเนี่ยปรับสภาพนะครับ เป็นดินที่มีปุ๋ย เพิ่มขึ้นนะครับต้องบอกว่าการที่เราเอาน้ำมะพร้าวไปรดเราได้ทั้งฮอร์โมนแล้วก็ได้จุลินทรีย์ไปทำให้ปุ๋ยเพิ่มขึ้นยังไงคือจุลินทรีย์ที่ เรียกว่าจุลินทรีย์ดีเนี่ยมันจะลงไปทำงานนะครับก็คือไปย่อยสลายในเรื่องของ ธาตุอาหารที่ตกค้างอยู่ซากพืชซากสัตว์ที่อยู่บริเวณรอบโคนต้นไม้ของเราเนี่ย แล้วปลดปล่อยธาตุพวกนี้นะครับมาเป็นปุ๋ยทำให้ต้นไม้ของเราเนี่ยได้รับปุ๋ยที่มันตกค้างอยู่โดยการทำงานของจุลินทรีย์ ชนิดนี้นะครับ ทำให้ ต้นไม้เรางามนะครับ คราวนี้ขั้นตอนการผสมในการที่จะนำไปใช้ผสมน้ำเนี่ย ของผมเนี่ยใช้สำหรับ การตวงของผมก็คือ1กระป๋องปลากระป๋องนะครับก็ประมาณสัก200ถึง250มิลลิลิตรกะประมาณนะครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่มีในเรื่องของ หายากมากเลยกระป๋องปลากระป๋อง ก็อาจจะใช้เป็นเครื่องดื่มชูกำลังนะครับขวดเครื่องดื่มชูกำลังเนี่ยมันอยู่ประมาณ150มิลลิลิตรนะครับก็ใช้ประมาณสัก2ขวดก็ได้ ต่อน้ำ10ลิตรนะครับแล้วเราก็ใส่ฝักบัวเนี่ยแล้วเราก็เอาไปเดิน รดที่โคนต้นไม้ของเรานะครับซึ่งตัวนี้เองเนี่ย เอาสามารถที่จะเอาไปใช้ได้เลยหลังจากที่เราหมัก3วันพอจุลินทรีย์เนี่ยมันเดินเป็น เชื้อจุลินทรีย์สีขาวเดินอยู่บริเวณผิวเนี่ยบางทีมันจะเป็นโป่ง เป็นเขาเรียกเป็นฟองขึ้นมานะครับ ถ้าเราสังเกตดีๆฟองบูดกับฟองจุลินทรีย์จะต่างกันนะครับ คือตัวนี้เองเนี่ยจุลินทรีย์เวลามันทำงานมันจะมีฟองปุยๆอยู่ที่บริเวณผิวของ น้ำมะพร้าวที่เราลงเอาไปหมักในถังเนี่ย นั่นคือจุลินทรีย์ชนิดดีนะครับมันจะทำให้เกิดฟองที่บริเวณผิว ของน้ำมะพร้าวดังนั้นว่าเวลาเราถ้าเกิดเราจะมองว่าน้ำมะพร้าวเราเนี่ยสามารถนำไปใช้ได้หรือยังก็ให้ดูว่าถ้ามันเกิดฟองเหมือนที่ผมบอกเนี่ยบริเวณผิวของน้ำมะพร้าวเนี่ยก็สามารถที่จะเอาไปใช้ได้เลยหรือจะสังเกตที่มันเป็นปุยๆบนผิวน้ำมะพร้าวนี่ก็ได้นะครับสามารถนำไปใช้ได้เลยคราวนี้ การจะเอาไปใช้เนี่ยหลายท่านอาจจะสงสัยว่ามันเอาไปใช้แค่รดในดินได้เหรอคราวนี้ จุดเริ่มต้นของน้ำมะพร้าวเนี่ยมันสามารถนำไปทำในเรื่องของน้ำหมักต่อเนื่องก็ได้นะครับเช่น จะไปหมักร่วมกับน้ำหมักสับปะรดก็ได้จะไปใส่กับน้ำหมัก เรื่องของหัวปลาน้ำหมักปลาป่นอะไรแบบนี้ได้หมดเลยเพราะว่าตัวนี้มันเป็นหัวเชื้อตั้งต้นแล้วอีกอย่างจุลินทรีย์เนี่ยมันเดินแล้วมันสามารถเอาไปผสมกับน้ำหมักตัวอื่นได้ก็จะทำให้ น้ำหมักของเราเนี่ยมีคุณภาพมากขึ้นนะครับวันนี้ก็เก็บเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเอามาฝากกันนะครับสำหรับ การนำสิ่งเหลือใช้เนี่ยเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับสำหรับจุลินทรีย์จาวมะพร้าวที่นำมาฝากกันในวันนี้วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าหรือสมาชิกใหม่สมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมก็อย่าลืมกด Subscribe ครับเพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางสวนลีลาวดีจะนำมาฝากในครั้งถัดไปวันนี้ผมต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ